พริกแกงเนื้อ อันนี้เป็นแกงกะทินะคะ แกงเผ็ดใส่ฟักทอง ใส่มะเขือ ใส่เนื้อ หอมใบโหระพา หอมใบมะกรูดมากเลย ตักข้าวร้อนๆ มาราดเลยจ้า ตอนนี้ประมาณ 10 โมง กินมาเด้อ ข้าวเช้า นี่ นุ่ม น้ำราด มีพริกโดดด้วย สวยดี หอมใบโหระพา เอ็น เอ็น เปื่อยแล้ว เราพาไปตัก สีสัน เมื่อกี้ไปแย่งยาย่ากิน นี่เราจะราดเลย ใส่ไปเลย แค่แชะไปเลย นี่ราดแล้วก็กินได้ทั้งวัน นี่ 20 ขอบคุณครับ มา ไปกินกันเลยจ้า แฉะๆ นี่แฮงมักเนื้อติดมันหน่อยๆ ฟักทอง ข้าวเช้า 10 โมง 40 ถึงกินกาแฟไปแก้วหนึ่ง อร่อย เนื้อคือเปื่อย กรึบๆ แต่ผิงว่านะ ถ้าเป็นเนื้อแบบ อุ๊ย เอ็น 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 เนื้อติดมันพี่น้อง เป็นเนื้อติดมัน ผิงชอบเป็นเนื้อน่องลายมากกว่า เอ็นแบบกรึบๆ เปื่อยแล้ว ฟักทองแล้วก็มะเขือ นี่ ตอนเช้านะ มัน เขาจะเอามาขายหมากบัวกับข้าวโพด ยายาก็จัดไป เอาหยังมากกะได้ขายพี่น้องนี่ เริ่มอิ่มแล้ว ไม่ใช่เริ่มอิ่มแล้วค่ะ อีกคำหนึ่ง เป็นคนที่ชอบกินอะไรที่เป็นแบบแฉะๆ หน่อยอะไรเงี้ย เติม อร่อย อิ่ม เคี้ยวใบมะกรูด เติมข้าวแล้วหนึ่ง เติมข้าว ถั่ว <laughs> แนวผิง อิ่ม เอาไว้ก่อน